สวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้องฝั่งไทยสบายดีพี่น้องฝั่งลาวสวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ก็เป็นนั่นหลังจากเลิกงานพี่น้องบ่าวหลั่งก็ขึ้นไปอาบน้ำอาบในเรียบร้อยว่าซั่นบ่าวต้นโทรหาบ่าวหลั่งว่าซะเพิ่นลืมกล้องไว้อยู่ในหน้ารถ อ่ารถใหญ่รถส่งน้ำแข็งนะพี่น้องนะเพิ่นไปส่งน้ำแข็งซอยบ่าวหลั่งพี่น้องมื้อนี้นี่บ่าวต้น
สวัสดีครับผม
เจ้าเฮ็ดอีหยังเนี่ยสวัสดีครับ
ลืม
ฮะ
ลืมจะไปตลาดกำหน้าจะบอกโอ้ยลืมกล้อง
ลืมกล้องว่าซั่นเว้าอันนี้ก็ได้ จะไปบ้างอ่ะป้าไว้ตอนไหนเนี่ย
ปะไปตั้งแต่ตอนบ่ายพู้นแหล้ว
ป้า
ไปเลยก็ลืมเลยมาก็ลืมเลยลืมยังลืมยังคิดว่าลืมยังลืมยังอยู่
เออ เออ
คิดไปคิดมาลืมกล้องโอ
อืม้
ยว่ะ
บัดพ่อบัดว่าอันใครแต่เบาลังมีอันกุญแจสำรองเนาะพี่น้องเนาะใครบ้านนะนะเพราะว่าตอนนี้บ่าวหลั่งหลังจากเลิกงานบ่าวหลั่งกลับไปซื้อกับข้าวกับน้ำให้เฒ่าแก่แล้วบ่าวหลั่งกะล็อกบ้านบ่าวหลั่งกะมาห้องพี่น้อง
อืม อืม
กำลังสิอาบน้ำว่าซั่นบ่าวต้นโทรมาว่าเออเพิ่น ลืมกล้องว่าซั่นอยู่ในรถใหญ่ รถส่งน้ำแข็งนะพี่น้องนะ นี่ อันนี้สิเป็นแบบว่าหลังจากเลิกงานของบ่าวหลั่งเด้อทุกคนเลยหลังจากเลิกงานของบ่าวหลั่งกะ คือแบบว่าย่างไป บ่อนเฮ็ดงานคือเก่าทุกคนนี่ก็บ่ไกลดอกพี่น้องย่างใกล้ๆนึงทุกคนอืม ชีวิตการทำงานอยู่ในประเทศไทยพี่น้องก็โอ้สุดยอดเลย โอ้โหพี่น้อง สุดยอดเห็นบ่นี่อันนี้เป็น คล้ายๆป่าฮะแต่ว่าบ่แม่นป่าเด้อบ่ต้นเนาะในเมืองเนาะ
แม่น
<laughs> สุดยอดเด้อนี่เนาะ ว้า
คนมาปลูกต้นไม้ประเทศไทย
ก็ยังว่าเบิ่งแน่แต่ละหลังสี่ห้าหลังไปนี่ต้นไม้มีเบิด แต่ละหลังนะเพิ่นมักธรรมชาติแต่คนไทยเนาะ คักอีหลีดอกพี่น้องเอ้ย ว้ายอลังการงานสร้างพี่น้องนี่นี่ถังขยะนี่ บ่ลังได้ยินเพิ่นเว้าว่า ค่าเก็บขยะในประเทศไทยน่ะต่อเดือนยี่สิบบาท
ประมาณนั้นล่ะ
แม่นบ่เพิ่นเว้า
ยี่สิบบาทสี่สิบบาทประมาณนั้น
เออ
ก็พอเสีย
บ่ล่ะ พอเสียได้เนาะ
พอเสีย
เออ บางบ้านนั่นบางบ้านน่ะว่าว่าซื้อถังมาเองนั่น ถิ่มขยะซื้อบ่ต้องเสียเลยบางบ้านนะคำว่านอกจากแบบว่าถังที่แบบว่าเราเอาจากอ่า รัฐบาลจังซี่นะพี่น้องนะเอาจาก โครงการแบบว่าเก็บขยะจังซี่ก็คือว่าเราเสียทุกเดือนจังซี่เดือนละยี่สิบบาทส่ำนั้นแหละ ก็พอเสียบ่หลังคิดว่านะเพราะว่าเพิ่นก็มาเก็บให้เราเราแค่ไปถิ่มซื่อๆแม่นบ่ล่ะ
อืม
เพิ่นมาเก็บให้เราไปถิ่ม โอ้เรียบร้อยเลยนะพี่น้องนะเพิ่นมาเก็บคุมื้อบางเทื่อก็ได้ ความสะดวกสบายอยู่ในประเทศไทยและการแบบว่าอยู่ทางบ้านบ่หลังนี่มันบ่มีเด้ทุกคนเด้ บ่มีเด้แบบนี้ เห็นบ่อันน่ะอยู่ประเทศลาวนะบางเทื่อบางคนคนไทยไปเที่ยวจังซี่นะเขาถ่าย ถ่ายรูปถ่ายหยังถ่ายคลิปวิดีโอจังซี่ก็คือแบบว่า ถุงพลาสติกน่ะขาวๆอยู่เต็มอยู่พี่น้องอืมอันนี้มันเป็นบุหรี่เจ้าของบุหรี่บ้านเจ้าของเลยพี่น้องนะก็คือแบบว่าเอาความจริงมาเว้ากันน่ะนะพี่น้องนะ เห็นบ่ เบิ่งคือมืดแต่ว่ากล้องบ่หลังบ่ดีเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> เบิ่งคือมืดนี่เด้พุ่นนอกจากพอพอความสว่างอะไรพุจึงสว่างขึ้นกล้องบ่หลังก็ได้โอ้ยบ่ได้เป็นอันการอำนวยให้บ่หลังนะเนาะ <laughs> สุดยอดนะนี่เนาะอันนี้ถังขยะทุกคนนี่ ตอนนี้เรากำลังเดินทางย่างไป เอากล้องบ่ต้นพี่น้องเลยบ่ต้นลืม อันนี้ก็เลิกงานเลิกหยังก็ พากันไปกินไอติมหมดไดพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ไปกินกะแลมภาษาบ้านบ่หลังเนาะ กะแลม ไปบ่ยี่บ่ต้นบ่หลังสามคนถ้วยละยี่สิบบาทพี่น้อง ยี่สิบบาทถ้วยหนึ่ง นี่ อันนี้คือบ่หลังบ่ได้ออกทางอัน เมื่อกี้เด้อพี่น้องเด้อบ่หลังออกมาจากทางลัดเด้อนี่ออกมาถนนเส้นนี่แล้วก็ออกมาจากหมู่บ้านจังซี่นะทุกคนนะ เห็นบ่พี่น้อง อ๋อตัว โอ้ ออกมานี่ก็สิเป็นถนนใหญ่พี่น้องเอ้ย โอ้ ใครแต่บ่หลังมีกุญแจสำรองนะพี่น้องคันบ่มีกุญแจสำรองก็คือสิว่าเพิ่นท่าเอามื้ออื่นบ่แหละทุกคนเอ้ย ท่าเอามื้ออื่น ย่างก็บ่ไกลพี่น้องประมาณ สิบนาทียี่สิบนาทีก็ฮอดแล้ว เพราะมันบ่ได้ไกลบ่อนบ่าวหลังเฮ็ดงานนะพี่น้องนะใกล้ๆนะ เห็นบ่พี่น้องถนนประเทศไทยยามค่ำคืนทุกคนโอ้โหสุดยอด โอ้ คักอีหลีทุกคน ร้านลาบยโสเด้นี่พี่น้องนะร้านลาบยโส มีเอาเสียงจักจั่นพี่น้องโอ้ ในกรุงเทพในกรุงเทพมหานครนะนี่พี่น้องนะมีเอาเสียงจักจั่นทุกคนป้อสมาตรฐานบ่จะว่าทุกคน นี่นี่ เป็นต้นจำปาพี่น้องโอ้เบิกบาน ยามนี่สุดยอด ถือว่าใกล้สิฮอดสงกรานต์แล้วพี่น้องใกล้สิฮอดปีใหม่สงกรานต์แล้วทุกคนเอ้ย บ่าวหลังรอลุ้นอยู่นะว่าเออสงกรานต์อยู่ในประเทศไทยนี่บ่าวหลังบ่เคยเล่นจักเทื่อบ่าวหลังรอลุ้นอยู่ว่าเออสงกรานต์ในประเทศไทยเป็นแนวใดจังสิเพิ่นเล่นกันจังใดนะพี่น้องนะบ่าวหลังลุ้นอยู่นี่ แล้วก็บ่าวหลังอยากเล่นอยู่พี่น้อง อืม นี่มาฮอดแล้วพี่น้องเอ้ย มาฮอดแล้วมาฮอดแล้ว พู้นเพิ่นก็ปิดบ้านบ่าวหลังก็ล็อกบ้านคักแน่แล้วพี่น้องเอ้ย <laughs> บ่าวหลังก็ล็อกบ้านคักแน่ทุกคนนี่เพิ่นลืมกุญแจลืมมันกล้องอยู่ในรถอ่ะอ่ะเปิดเข้าไปอ่ะลืมกล้องว่าซั่นเพิ่นว่า นำบ่อนนี้อันนี้คือบ่อนเฮ็ดงานของบ่าวหลังเด้อพี่น้องนะมืดเด้นี่โอ้จะไว้ในไสไว้ทางหน้าโอ้แนวลืมว่าซั่นโอ้โหนี่
หลายๆคนลืมเนาะ มันเฮียบ่ต้นก็ได้
ลืมกล้องว่าซั่น เออแปตาโลยังอันนั้นพาดบ่าอยู่เนาะยังบ่ได้มือห้องๆเลยเนาะ
เมื่อห้องมาตลาด
พาเมียไปตลาดแล้วแล้วก็โทรหาบ่าวหลังว่าซั่นว่าลืมกล้องว่าซั่นเพิ่นว่า
อืมอืม
เออบ่าวหลังก็สิล็อกล็อกแล้วก็ย่างเมือต่อได้อพี่น้องบัดนี้ย่างเมือห้องเพิ่นพุ่นล่ะพี่น้องอุ๊เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวล็อกบ้านก่อนพี่น้องเอ้ยอืมมันต้นจับให้นี่ล็อกบ้านก่อนนี่ล็อกยากกุญแจก็ได้เออ
ได้ยัง
ได้เลย
แต่สองนาทีละ
อืมไปเรียบร้อยโอ้ <laughs> ย่างเมื่อแล้วย่างมาอีกรอบหนึงหมุนพี่น้อง
อืมอันนี้แหละย่างย่างก็มือ
<laughs> ย่างหมดมือมื้อนี้บ่จักว่าแบกน้ำแข็งแน่ย่างกันมาเอากล้องนำเพิ่นแน่สุดยอดย่างกลับต่อได้ป่ะเนี่ยพี่น้อง <laughs> โอ้ถนนในประเทศไทยพี่น้องเอ้ยนี่ในมือเพิ่นนี่คือของเพิ่นลืมเนี่ย
สิ่งที่ลืมไม่ได้
ฮะ
แต่มันเสียเนาะ
เออ
มันหาย
โว้มันราคาแพงเนาะมันก็ยันเสียเลย
หายเนี่ยโอ้ยเมียด่าเลยพี่น้อง
<laughs> เมียด่าแล้วอันนี้ไปห้องเจ้าเลยบ่บ่ต้นเนี่ยฮะ
ได้ได้ได้
ฮะไปห้องเจ้าเลยมันบ่โอ้โอเคโอเคโอเคสิไปห้องบ่ต้นเลยได้ทุกคนนี่ฮะอ่าโตถนนประเทศไทยยามค่ำคืนพี่น้องตอนนี้ก็ประมาณเวลาทุ่มหนึ่งพี่น้องทุ่มสิบห้านาทีประมาณนี้แหละพี่น้องเนอะเห็นบ่ทุกคนสุดยอดถนนประเทศไทยนี่ก็แบบว่ารถยนต์เพิ่นนี่เพิ่นใช้แต่คันละแบบว่าคันหรูๆนะพี่น้องนะคนไทยเพิ่นใช้นะมึงน่ะบอกว่า
แต่เราก็เลยระวังโลก
สุดยอดได้เนาะบ่ต้นเนาะโอ้ โอ้ พากันหลินกันนะฮะ ย่างกลับไปทางลัดอีกพี่น้องบ่ได้ย่างออกจากถนนใหญ่เด้พี่น้องนะเพราะว่ารถมันหลายเนาะบ่ต้นเนาะ
ทางลัดเขา
ย่างลัดคือเก่าออกเส้นเก่า นี่นะนี่หน้าหมู่บ้านแต่ละหน้าหมู่บ้านเนี่ย ถังขยะนี่มีเบิดเลยนี่อันนี้คือถังขยะของรัฐบาลในบ่หลังคิดว่าได้แม่นบ่
แม่น
เนี่ยมี
ถังขยะเป็นของส่วนรวม
อันนี้นะ
กรุณาใช้ร่วมกัน
โอ้ สุดยอดอะไรทุกคนเลย ย่างทางลัด นี่เห็นไหมพี่น้อง กำลังย่างห้องกลับบ่
แม่ถนนเพิ่นบ้านเพิ่นปูคอนกรีตครับ
โอ้มันก็คักเลยเนาะ ขนาดถนนอยู่ในหมู่บ้านนี่ยังงามส่ำนี่ทำส่ำแบบว่าทางอันไปสะหวันนะเขตบ้านเฮาเลยนี่
กว่าอีก
กว่าอีกแล้ว <laughs> เห็นบ่แถวไซโนน่ะ แถวไซโนแถวบ้านเฮาน่ะ มันอันนั้นได้บ้านบ่ลังน่ะมัน จังได๋ล่ะแถวไซโนเนี่ยบ่ลังเห็นตอนกลับบ้านตอนนั้นดอกยังเป็นทางแบบกระตุดกระติดอยู่ไดแถวไซโนน่ะบ่ได้มีได้ทางอันปูคอนกรีตแบบนี้ฮะ โอ้ยังกระตุดกระติดอยู่ได กับแบบว่าทางกลับบ้านบ่ลังน่ะทางเมื่อบ้านบ่ลังแห้งจังบัดนี้ <laughs> เจอทางน่ะ ขี่เออทางแดงแล้วทางหินแห่แล้ว
ทางแดงบ่
<laughs> ปูคอนกรีตแบบนี้บ่มีดอก ก็ว่าคัน คันว่าแปลงทางรัฐบาลเอางบมาจังซี่ก็คือแบบว่าเอาดินนะบ่ต้นนะ
อืม
รถ สิบล้อมาเทดิน
อืม
รถดุดมาอันรถไถแดงมาไถมาดุดมาดุดจังซี่เหยียบให้มันแน่นนะพอยามพ้นมาปึ๊บส่ำนั้นพอ
อืม
แต่พอยามพ้นมาปุ๊บเป็นคุ้มเป็นหยังแฮงไปยากกว่าเก่าบัดนี้ <laughs> ทางบ้านบ่หลังแฮงไปยากกว่าเก่าบัดนี้ โอ้ยว่า อันมาเฮ็ดให้มันดีบ่ว่าแฮงมาเฮ็ดให้มันเพเขาคิดว่า <laughs> มีงบในหมู่บ้านนั้นในเส้นนั่นฮอดบ้านนั่นจังซี่ ตอนนั้นร้อยล้านสองร้อยล้านสามร้อยล้านก็ว่ากันไปนี่งบของรัฐบาลจังซี่ฮะแต่ว่า บ่ปูคอนกรีตจักเทื่อบ่ปูทางดำจักเทื่อหั้นนะ
อืม
เออบ่ฮอดบ้านบ่หลังจักเทื่อ แค่แบบว่ามาแต่ละเทื่อก็คือแบบว่าเอาดินจังซี่นะ ขี้ดินขี้ดินแบบขี้ดินอัน แล้วๆแดงๆอะนะขี้ดินดากนะทางบ้านบ่หลังฮ้องขี้ดินดากเด้
ฝนตกแห่งไหน
โอ้ยฝนตกแฮงคัก
รถรถ
เออ ขี่รถไถ ยังไปง่ายอยู่ดอกว่าขี่มอไซค์นี่แหล้ว ประหลาดหน่อยหนึงก็ห่วย กิ้งอยู่สามพลิกพู้นแหล้ว <laughs> ย้อนมันลื่นมื่น อ่าตัวเห็นบ่พี่น้อง สุดยอดถนนประเทศไทยเนี่ย น้ำไหลไฟสว่างเพิ่นว่าเนาะ คัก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  ได้คันนี้นี่พอใจแล้วนี่บ่ลังคิด <laughs> เนาะ สิมาอยู่บ้านเลยเด้คันไหนคัน <laughs> ในอนาคต โอ้โห มาบัดนี้ก็มาฮอดอัน หน้าหมู่บ้านทางออกทางนี้พี่น้อง เมื่อกี้นี้บ่ลังย่างทางลัดทุกคน มีฮอดตู้เติมเงินได้พี่น้องเด้ นี่ตู้เติมเงินนี่เนาะ บ่อนน่ะเติมลมรถ อิหยังวะรอบละห้าบาท
อืม
เติมเติมลมรถนะ
อืม
บางคนก็เติมฟรีก็ได้เด้
ก็จะโกงเรา
<laughs> ก็จะโกงเพราะมันไม่สิมีตะกร้าให้นะพ่อต้นนะ คือแบบว่าเติมปุ๊บแล้วก็คือแบบว่าเอาเหรียญใส่ตะกร้าหันเออ เติมลมแต่ละเทื่อนะ ทุกคนเห็นบ่ อ๋อหน้าหมู่บ้าน โอ้ผู้สาวได้อพี่น้องนะ เสื้อสีขาวนะผู้สาวได้อฮะบ่ลังคิดว่าได้จักแม่นหรือบ่นะ ฮะ ซื้อหยัง
ยำแหนมนะครับ ยำแหนม
ซื้อยำแหนมอืม
เผ็ดอยู่ครับ เผ็ดเผ็ดสมครับ
เพิ่นมีฮอดลาบปลาดุกพู้นนะฮะ
บ่าวหลั่งเคยกินว่ายำแหนม
บ่แล้ว
ยำแหนมเข่าได
ฮะ
ยำแหนมเข่า
เออ
ผลไม้สุกก็มาบางทีมันแพ้เราไงผลไม้สุก
ฮะพี่น้องมา นี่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 อันนี้คือทางออกหมู่บ้านเด้อพี่น้องเด้อแถวบาลังพักนั่นแหละพี่น้องนะนี่แถวนี้ก็ได้ สิเป็นสองระยะสามหน้าบุม อ่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้บ่าวหลั่งก็สิได้ลำลาพาจากพ่อแม่พี่น้องไปแล้วบ่าวหลั่งก็สิไปเล่นห้องบ่าวต้นทุกคนเลย สิไปนั่งเล่นอยู่ห้องบ่าวต้นจักหน่อยแล้วก็จึงกลับห้องพี่น้องอันนี้ก็บ่าวหลั่งอาบน้ำอาบในแล้วแล้วดอกไปเปิดกุญแจให้เพิ่นให้เพิ่นลืมของอยู่บ่อนเฮ็ดงานของบ่าวหลั่งนะพี่น้องนะอ่าสำหรับคลิปนี้บ่าวหลั่งก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามให้บ่าวหลั่งเด้อพี่น้องเด้อฝากเป็นกำลังใจให้บ่าวหลั่งนะพี่น้องเอ้ยนี่พี่น้องสำหรับคลิปนี้บ่าวหลั่งก็สิขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม